คุณใหญ่คะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ครับ
แต่ว่า
คำแพง ผมรักคุณนะครับ
คุณใหญ่คะ นี่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นอะไร เพียงแค่จู่ๆผมก็รู้สึก หวงคุณขึ้นมา ผม แค่อยากเป็นเจ้าของคุณเพียงคนเดียว
ทำไมวันนี้ คุณใหญ่พูดแปลกจังเลยคะ
ไม่ได้แปลกนี่ครับ ผมก็แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง กลับบ้านกันเถอะครับ
ทำอะไรเหรอคะ
เออ ไม่มีอะไรครับทำงานนิดหน่อยเนี่ย
คุณใหญ่คะ คำแพงง่วงแล้วอะค่ะ ไปนอนกันเถอะ
เดี๋ยวคุณไปนอนก่อนนะ พอดีผมต้องทำงานต่อนะครับ
ค่ะ
ถึงชนะใครต่อใครมา ก็เท่านั้นเพราะรู้เพียงคนเดียวที่ใจฉันยอมรับว่าแพ้ ก็มีแค่เธอเพียงเท่านั้น